สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Woratle Channel ครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงตราประจำจังหวัดของไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ ซึ่งตราประจำจังหวัดของไทย มีจังหวัดอะไรบ้าง แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ไปดูกันเลยครับ ภาคใต้ จังหวัดกระบี่ ตราประจำจังหวัดกระบี่ ระยะเวลาการใช้ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงปัจจุบัน รูปกระบี่ไขว้ เบื้องหลังเป็นรูปภูเขาและทะเล จังหวัดชุมพร ตราประจำจังหวัดชุมพร ระยะเวลาการใช้ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงปัจจุบัน รูปเทวสตรี ยืนประทานพรหน้าค่าย มีต้นมะเดื่อขนาบอยู่สองข้าง จังหวัดตรัง ตราประจำจังหวัดตรัง ระยะเวลาการใช้ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงปัจจุบัน รูปกระโจมไฟ ท่าเรือ และลูกคลื่นในท้องทะเล จังหวัดนครศรีธรรมราช ตราประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ระยะเวลาการใช้ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงปัจจุบัน รูปพระบรมธาตุ เมืองนครศรีธรรมราช มีตราสิบสองนักษัตรล้อมรอบ ทั้งสิบสองนักษัตรเป็นตัวแทนของ สิบสอง เมืองนักษัตรหรือ นครรัฐ ซึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรนครศรีธรรมราช จังหวัดนราธิวาส ตราประจำจังหวัดนราธิวาส ระยะเวลาการใช้ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึงปัจจุบัน รูปเรือกอและกางใบแล่นรับลมเต็มที่ ภายในใบเรือเป็นรูปช้างเผือกทรงเครื่องคชาภรณ์ รูปช้างนั้นหมายถึง พระศรีนรารัตนราชกินีนี ช้างสำคัญ ซึ่งจังหวัดนราธิวาสได้น้อมเกล้า น้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ จังหวัดปัตตานี ตราประจำจังหวัดปัตตานี ระยะเวลาการใช้ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงปัจจุบัน รูปปืนใหญ่ศรีปัตตานีหรือนางพญาตานี จังหวัดพังงา ตราประจำจังหวัดพังงา ระยะเวลาการใช้ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปัจจุบัน รูปเรือขุดเหมือง เขารูปช้าง และเกาะตาปู จังหวัดพัทลุง ตราประจำจังหวัดพัทลุง ระยะเวลาการใช้ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงปัจจุบัน รูปเขาอกทะลุ จังหวัดภูเก็ต ตราประจำจังหวัดภูเก็ต ระยะเวลาการใช้ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงปัจจุบัน รูปอนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรี ท้าวศรีสุนทร วาดจากของจริง จังหวัดยะลา ตราประจำจังหวัดยะลา ระยะเวลาการใช้ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงปัจจุบัน รูปคนงานทำเหมืองดีบุก จังหวัดระนอง ตราประจำจังหวัดระนอง ระยะเวลาการใช้ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงปัจจุบัน รูปปราสาทตั้งอยู่บนภูเขา มีรูปเลขห้าไทย ประดิษฐานอยู่บนพานแว่นฟ้า จังหวัดสงขลา ตราประจำจังหวัดสงขลา ระยะเวลาการใช้ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงปัจจุบัน รูปขอนสังวางอยู่บนพานแว่นฟ้า จังหวัดสตูล ตราประจำจังหวัดสตูล ระยะเวลาการใช้ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงปัจจุบัน รูปพระสมุทรเทวาประทับนั่งบนแท่นหิน เบื้องหลังเป็นพระอาทิตย์อัสดง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตราประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ระยะเวลาการใช้ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงปัจจุบัน รูปพระบรมธาตุไชยา